โหดจังเลย เอ้าขอจ้ามาปะน่ะ
นักศึกษาท่านต่อไป นักศึกษาเลเน่ เอลิเซีย คาลิสเทีย ขออภัย คาลิเทีย
สวัสดี สวัสดีค่ะคุณบอดพุธ
สวัสดี สวัสดี เจ้าสามารถพูดได้ดังกว่านี้ไหม
ได้ค่ะ
อืม ก้าวขึ้นมา
ดิฉัน เลเน่ อีลิเซียนคอลิเทียค่ะ
อืม เป็นคนที่ดูลึกลับจริงๆ เจ้ามีสิ่งที่อยากพูดกับข้าไหม
อืม ฉันคิดว่าฉันอยากจะอยู่บ้านที่ฉันอยากจะอยู่ค่ะ
งั้นเจ้ามาลองฟังไหม ว่าบ้านหลังนี้ใช่บ้านที่เจ้าอยากอยู่หรือเปล่า คัดไปอยู่บ้าน ฟาริออน
ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้โชคดี
นักศึกษาท่านต่อไป นักศึกษาแอนนาเบล เทอร์คอย
ลองสวมชุดของคุณดูสิ
ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ศาสตราจารย์จะรอคุณอยู่ที่ปลายสะพาน โชคดีล่ะ
ได้ค่ะรับทราบค่ะ
สวัสดี สวัสดี